โอ้ยมาไหมขอหน่อยมีเวลามีโอกาสลุ้นอยู่3ช่องช่องแรกไม่มาไม่เป็นไรช่องที่2มาหยุด โอ้ไหลลงไปแล้ว โอ้โหช่องที่สุดท้ายขอหน่อย วันนี้เอาหน่อยดี อย่า โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้อยู่กับผมนะครับหวานเจี๊ยบเรามาอยู่กันในเกมJungle Delight กันอีกเช่นเคยนะครับมา วันนี้เราจะเล่นยังไงกันดีมาเรามาคอนเทนต์ที่แบบ เล่นสัก bit ต่ำๆไปเลยเนาะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นก็ได้เรามาลองเล่น bit ต่ำๆดูเรายังไม่เคยเล่น1บาทเลยนะมาวันนี้เรามาลองดูกัน1บาทมันจะเป็นยังไง <laughs> มารับชมกันเลยโอ้โห scatter จะมาไหมเนี่ย1บาท ดูก่อนโอ้โหไม่มานะครับถ้ามาเนี่ยหายนะเนี่ยเล่น1บาทเรามาดูกันเล่น1บาทมันจะโอเคหรือเปล่า มาปรับ rate หน่อย จะเล่นแต่เดิมๆไม่ได้ถ้าไม่ได้สัก3ครั้งเราก็เปลี่ยนเลย1ละไม่ได้ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย scatter เหรอจะมาเหรอตอนนี้เลยเหรอ2บาทเองนะเพื่อนใจเย็นๆถ้ามาตอนนี้นี่เสียดายเลยเพราะมันได้ไม่เยอะ มาละ โยนเลยโห bit ต่ำๆคือแบบ scatter มาบ่อย ไอตัว skunk ก็มาบ่อยด้วยนะเฮ้ย มันใช่หรือ โอ้โหมาอีกแล้วดูดิเล่น bet ต่ำคือแบบโอ้โหมาโยนบ่อยมาก โอ้โห20บาทถ้าเล่น bet สูงนี่สุดยอดเลยเนี่ยบอกเลย เสียดาย มาเล่นสูงขึ้นมาหน่อย4บาท พอขึ้น4บาทปุ๊บอย่าบอกไม่มานะ เพราะมันชอบเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเวลาเราจะเล่นสูงๆเราจะหวังกำไรคือแบบมันจะไม่มาเวลาที่เราเล่นต่ำๆที่เราแบบไม่ได้คาดหวังมันจะมานะครับ นั่น พอเริ่มสูงขึ้นมาหน่อยคือแบบเริ่มจะนิ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมสกังก็ไม่โยนเลยนะครับ โอ้มาว่ะ15บาท เฮ้ยไม่ค่อยมาละไม่ค่อยมาละคุณผู้ชม ดูสิ โอ้โห ดูสิ โอ้โห25บาทโอเค ถ้ามีวายมันจะโดนตัดเงินไปหน่อยนึงแต่ว่ามันก็คือจับคู่ให้ก็โอเค ดีกว่าจับคู่ไม่ได้ มาแล้วเปล่า scatter ว่ายังไง ไม่ต้องมาเลยครับถ้าจะมาแบบนี้ไม่ต้องมานะครับโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหโอ้โหอีกช่องนึงขอหน่อยไหลลงไปแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห อ๋อกว่าจะจับคู่ได้ เล่นลองโอเอาโอเอาไปตั้งนาน ฮิตโอ้สวย6 บาทสวยตรงไหนวะดูพอเล่น rate สูงขึ้นมาคือมันเริ่มจะไม่ได้แล้วนะเนี่ยคุณผู้ชม หรือว่าหวานเจี๊ยบจะเหมาะกับการเล่น bet ต่ำๆวะ คุณผู้ชมคิดว่ายังไง เพราะว่าเอ้ย หมุนนานคุณผู้ชมคิดว่ายังไง scatter จะมาไม่หมุนนานแบบนี้ คุณผู้ชมคิดว่าไง โอ้โหนิ้ว หวานเจี๊ยบถึงกับพูดไม่ออก กล้วย สวย มาปรับ rate เสร็จละ อือหือ โอ้โห อือหือ ปรับ rate แล้วไม่มานะครับคุณผู้ชม ปรับลงมาเลยต่ำเลยเหลือ5พอไม่ฝืนนะครับเล่นสูงไม่ได้ไม่ฝืนก็ลงมาต่ำก่อน โอ้โหไม่ได้ เออ scatter มาทีละครั้งทีละนิดทีละหน่อยมาแล้วเป็นคู่ก็ไม่ได้ พักหลังมาเหมือนหวานเจี๊ยบจะรู้สึกว่า scatter ไม่ค่อยมาเลยนะ หรือดวงหวานเจี๊ยบจะหมดแล้วเนี่ย กับ5คลิปแรก อันนั้นคือแตกดีมากเลยครับคุณผู้ชมได้กำไรทุกวันในค่าขนม แต่คลิปนี้มาหรือเปล่าคุณผู้ชมต้องมาสักหน่อยแล้วพูดขนาดนี้ จะไปไหน โอ้ เซ็งครับคุณผู้ชม ดวงอย่าเพิ่งหมดสิ กำลังทำคลิปสนุกสนุกให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่เลย คุณผู้ชมจะได้เอาไปใช้ตามแล้วก็เล่นหาค่าขนมเหมือนหวานเจี๊ยบมั่ง ไม่มาเลย โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยมาหน่อยมาหน่อยคุณผู้ชมรอดูอยู่จะได้เอาสูตรนี้ไปใช้หาค่าขนม อ๋อ วันนี้เราไม่ได้มาแบบสูตรเลยนะเนี่ย เรามาที่1 บาทเลยเปิดคลิปมาก็ ตอนนี้8 บาทโอ้โหพอเล่นสูงเราไม่มาเลยนะครับคุณผู้ชมโยนดีๆหน่อยขอแจมแจม โอ้ my god 4 บาท อือหือ โอ้โห อือหือ คุณผู้ชมคิดว่ายังไง กับคลิปนี้ของหวานเจี๊ยบโอ้ยโอ้ย scatter scatter ต้องมา ที่ไหนล่ะ โอ้โหได้อยู่นึกว่าจะไม่ได้ปรับ rate เลยครับ ต้องปรับบ่อยๆแล้ว rate เนี่ยอย่าฝืนครับอย่าฝืน อย่าฝืนเล่น rate ซ้ำๆเดิมๆนะครับต้องพยายามปรับหน่อย เผื่ออะไรๆมันจะดีขึ้น โอ้สวยสวยที่ไหนละ4 บาทแล้วโถ วันนี้คุณผู้ชมคิดว่าหวานเจี๊ยบจะได้ scatter หรือเปล่า คุณผู้ชมคิดว่ายังไง ตอนนี้ bet อยู่ที่5บาทนะครับ scatter ก็ยังไม่มานะครับผ่านมากี่นาทีแล้ว5นาทีกว่าจะ6นาทีนะคุณผู้ชม ขนาดจับคู่ผลไม้ธรรมดายัง ไม่ค่อยมาเลยนะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหปรับ bet เลยถ้าไม่มาให้ปรับ bet เลยนะครับคุณผู้ชม ไม่มา โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห มาขอหน่อยจับคู่ดีๆโอเค32บาทเสียไปเท่าไหร่แล้ว โอ้ยมาไหมขอหน่อยมีเวลามีโอกาสลุ้นอยู่3ช่องช่องแรกไม่มาไม่เป็นไรช่องที่2มาหยุด โอ้ไหลลงไปแล้ว โอ้โหช่องที่สุดท้ายขอหน่อย วันนี้เอาหน่อยดี อย่าแบบนี้โอ้สวยครับ มาสุดท้ายพอดีโอ้โหคุณผู้ชมคิดว่ายังไงเนี่ยวันนี้จะได้เท่าไหร่ บิด5ใช่ไหมเมื่อกี้ ขอดีๆหน่อยเถอะขอดีๆหน่อย ลุ้นกันลุ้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 น ปั๊บไม่มีคู่เจริญแล้วครับคุณผู้ชมจบ เอา ได้คู่แต่ไม่ได้เงิน เอาเข้าไปครับคุณผู้ชมหวานเจี๊ยบว่าวันนี้ หมดแล้ว บุญที่ทำมาหมดแล้วหมดไปกับ5คลิปแรกดูคลิปนี้ครับ scatter เลย จะหมดแล้ว เพิ่งจะได้2บาทเยี่ยมครับคุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับเยี่ยมมากๆ เพิ่งจะได้บวกอีก 1.75 สตางค์สวยสวยไอ้สวย เอากับมันดิครับคุณผู้ชมดูครับได้ทีละ1บาทกว่า ตอนนี้ยอดอยู่ที่5บาท สวยสวยครับสวย สวยสัสๆ ขอโทษที่หยาบคายนะครับคุณผู้ชมมันร้อนจริงๆ scatter มีที่ไหนลุ้นตั้งนานได้7.70 สตางค์คุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับ โอ้โหอย่างร้อนตอนเนี้ย สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับลองเข้าไปเล่นกันได้นะครับผลเป็นยังไงมาบอกหวานเจี๊ยบด้วยหวานเจี๊ยบวันนี้เกลือเกินไปไม่ไหวละหัวร้อนพักก่อนแล้วไปนะครับคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย
ถ้าใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าคันไม้คันมืออยากจะเล่นด้วย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ คลิปนะครับ กดเข้าไปที่ description ด้านล่างนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ไปกดสมัครแล้วเล่นกันได้เลย ไปละบ๊ายบาย